ลีลามีสัปดาห์นี้เราขอพาคุณผู้ชมมากันที่ญี่ปุ่นกับอีกหนึ่งเมืองในจังหวัดคุมาโมโตะที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานทั้งสงครามศาสนาในครั้งอดีตพร้อมสัมผัสวิถีชีวิตชาวประมงที่นี่อามากุสะ
โอ้ สวยทุกมุม ถ่ายยังไงก็สวย
นี่เราอยู่พังงาซิมิลัน
ใช่ไหมออกซิมิลันเหมือน
เราไม่ได้อยู่จริง เราเป็นโลกเสมือนจริง
โลกเสมือนจริง
สบาย
โหใต้ต้นไม้
อยู่ใต้ต้นก้ามปูนี่เรา
สวยไปหมดเลย
นี่เราอยู่ไหนอ่ะ
ลมก็เย็น
อ้าวท่านผู้ชม
คุณผู้ชมคุณผู้ชมสวัสดีครับ
มัวแต่คุยกันเพลินสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับพี่เอครับ
คุณรุ้ครับสวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ leelame ครับ
มีลีลาครับ
รายการท่องเที่ยวแบบพรีเมียมแบบนี้ที่จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวทั่วโลก
อย่างนี้เลย ในลีลาที่เป็นตัวคุณเองครับ
เราอยู่ปักใต้ญี่ปุ่นคุณผู้ชมเราบินด้วยการบินไทยมาลงที่เมืองปักใต้คือฟุกุโอกะเป็นท่าอากาศยานนานาชาติที่ลงได้แล้วเราขับรถมาต่อมาเที่ยวจังหวัดนี้คุมาโมโตะคุณผู้ชมครับคุมาโมโตะนี่มีหลายอำเภอทีเดียวอำเภอที่เรามาตอนนี้เรามาที่อามาคุสะ
ใต้ของญี่ปุ่น หมู่บ้าน
ซาคิสึแต่วันนี้
เป็นหมู่บ้านอะไรอ่ะ
วันนี้เราจะต้องเที่ยวแบบเงียบๆคุณผู้ชมหมู่บ้านนี้
ทำไม
สมัยก่อนเนี่ยอยู่กันแบบเงียบๆเนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่ถูกซ่อนตัวอยู่เป็นชุมชนคริสเตียนที่ซ่อนตัวอยู่ในสมัยก่อน ก่อนเข้าปี หนึ่งพันหกร้อย ศาสนาคริสต์ช่วงนั้นรุ่งเรืองมากญี่ปุ่นนี่ค้าขายกับต่างชาตินะสมัยนั้นรุ่งเรืองมากก่อนปี หนึ่งพันหกร้อย ไม่กี่ปีคุณผู้ชมช่วงนั้นนะสามารถสร้างโบสถ์นะฮะจัดการเผยแพร่ศาสนามีคนญี่ปุ่นที่นับถือศาสนาคริสต์ช่วงนั้นหมื่นกว่าคนในช่วงก่อนปีนั้นนะหมื่นกว่าคนเลยทีเดียว
ได้ ว่าปีพันห้าร้อยพันหกร้อยอะไรเงี้ย
ใช่พอถึงปีพันหกร้อยแล้วความรุ่งเรืองค่อนข้างสั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะการปกครองช่วงนั้นเข้ายุคสมัยเอโดะพอดีคุณผู้ชมครับพอเข้าช่วงนั้นเขาก็ล็อกบ้านเมืองละศาสนาคริสต์เองก็ก็ถูก
การปกครอง ถูกลดบทบาทลงไป
ลดบทบาทใช่ตอนนั้นลดบทบาทไปโดยโดยชนชั้นปกครองถูกฮะจนท้ายสุดปีต้นๆของปี
ถูกลดบทบาทไปแล้วเกือบเกือบจะไม่ให้มี
หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งหกหนึ่งหก โดยประมาณนี้ถ้าผมจำไม่ผิดถูก ห้ามประมาณ สองร้อยห้าสิบ ปีมีช่วงของการทะเลาะเบาะแว้งกันต้องเรียนแบบนี้
สู้รบกันแบบ
ปี หนึ่งพัน หกร้อยสามสิบเจ็ด ประมาณเนี้ยประมาณ สิบแปด กว่าๆเนี้ยเขายกเลิกคำสั่งที่ห้ามนับถือศาสนาคริสต์นะฮะทางนักบวชทางฝรั่งเศสอะไรก็เข้ามาเต็มเลยหมู่บ้านตรงนี้ที่เราอยู่คุณผู้ชมครับเป็นหมู่บ้านชาวประมงที่นับถือศาสนาคริสต์ชาวประมงก็จะใช้เปลือกหอยคุณผู้ชมเปลือกหอยเป็นสัญลักษณ์ในการนึกถึงพระแม่มารีห้าปีที่แล้วหมู่บ้านนี้ถูกประกาศเป็นขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกของยูเนสโกขึ้นให้เลยนะฮะนี
อืม ศาสนาที่ อืม อ๋อ่
ตอนที่หมู่บ้านนี้กลายเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวมาเดินดูหมู่บ้านที่เจียมเนื้อเจียมตัวน่ารักน่ารักนะครับอยู่ริมทะเลแบบนี้คุณผู้ชม
อืม ขอบคุณมากๆเลยพี่เอ๋นี่
ครับ
นำเรื่องประมาณสี่ห้าร้อยปีมาเล่าให้เราฟังแล้วเนี่ย
ครับ ครับงั้นเดี๋ยวตามไปเที่ยวด้วยกันครับกับหมู่บ้านซาคิสึครับ
นี่ คิสึซาคิสึไป นี่คือบทที่พี่เอ๋เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่นี้
ครับ ครับ
ตอนที่เราเริ่มต้นพาท่านผู้ชมมาโบสถ์ของเป็นเป็นแคทอลิกหรือเป็นเป็นคริสเตียน
เป็นคาทอลิกครับ
เอาเป็นแคทอลิก
ครับ
เรื่องราวเกิดมาประมาณสี่ห้าร้อยปีแล้วพี่เอ๋เล่าให้ฟังมีมาตั้งแต่นั้นไหม
ครับ โบสถ์นี้สร้างปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่
อ๋อ
นะครับ
งั้นก็ประมาณ
เป็นโบสถ์ใหม่ที่ย้ายมา
ใหม่
เขาเรียกว่า Church of the Sea นะคุณผู้ชมด้านหลังเนี่ยนะฮะก็เขาเป็นทะเลนะฮะเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ
อ๋อ มาถึงแล้วนะครับไปครับ
เดินกัน
โบสถ์ซาคิสึเป็นโบสถ์ที่ถูกสร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่รายล้อมด้วยหมู่บ้านชาวประมงในอามากุสะด้วยความสวยงามจึงทำให้โบสถ์แห่งนี้ได้รับฉายาว่าโบสถ์แห่งทะเล
เราเข้ามาผ่านรั้วนะฮะผ่านประตูโบสถ์เข้ามาแล้วนะฮะส่วนด้านในอาจจะมีความจำเป็นที่ไม่สามารถชวนคุณผู้ชมเข้าไปบันทึกภาพได้นะครับหลักๆเนี่ยต้องเรียนคุณผู้ชมว่าพื้นเรื่องแรกก่อนปกติจะเป็นกระเบื้องบ้างเป็นโมเสสบ้างเป็นพรมบ้างละที่เนี่ยน่ารักมากเป็นเสื่อทาตามิคุณผู้ชมครับเหมือนนอนเรียวกังใช่
อ๋อต้องถอดรองเท้าดิ
ก็น่ารักไหมล่ะและเป็นโบสถ์ที่ไม่ใหญ่เป็นโบสถ์ริมทะเลนั้นของตกแต่งก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทะเลเป็นหอยถ้าด้านเยื้องๆไปออกประตูมาเลี้ยวซ้ายไปเลยคุณผู้ชมครับก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์เล็กๆเกี่ยวกับเรื่องราวของหมู่บ้านเล็กๆเป็นบ้านบ้านคนที่นี่แหละก็อุทิศให้เป็นพิพิธภัณฑ์เราจะเจอเรื่องราวในสมัยก่อนที่เขาโดนห้ามสองร้อยกว่าปีสองร้อยห้าสิบปีที่เขาโดนห้ามคุณผู้ชมก็ต้องอยู่กันแบบสงบสงบแล้วก็วิธีการเขาก็คือ
อ๋อ หอย อืม อ๋อ อืม อืม อืม
ไม้กางเขนก็ไม่มีก็ใช้หอยเนี่ยนะฮะด้านในก็แกะสลักเป็นไม้กางเขนนะฮะ
เป็นแผ่นเขียนเล็กๆอ๋อ
เวลาไปไหว้ที่ไหนก็เอาขึ้นมาแล้วก็ดูคนเดียวบางที่ก็มีกล่องไม้เลื่อนเอาข้างในก็มีไม้กางเขนอยู่ทำพิธี
อ๋อไว้ทำพิธีไว้เวลาสวดนั่นคือความเชื่อความศรัทธานะก็ยังมีอยู่นะขอให้มีสักนิดหนึ่ง
ฉะนั้น อืม ครับฉะนั้นคนที่เนี่ยคุณผู้ชมก็ก็จะให้ความสำคัญกับเปลือกหอยให้ความสำคัญกับของที่มาจากทะเลเพราะว่าทุกอย่างมันดูแนบเนียนไปหมด
อืม
เมื่อสักครู่ผมไปนั่งทานกาแฟกับคุณนิรุตที่ร้านกาแฟเล็กๆร้านหนึ่งคุณผู้ชมครับถูกใจกันเนื่องจากว่าที่นี่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะสักเท่าไหร่นะ
โดยเฉพาะคนไทย
ใช่คุณผู้ชม <laughs> คุณป้าเจอเราเสร็จแล้วคุณป้าก็คุยกันถูกคอเนาะก็มอบของมาให้ด้วยให้หอยคุณผู้ชมดูดิให้หอยฝากให้คุณนิรุตด้วยแบบนี้แสดงว่าแกเนี่ยแกเอ็นดูเรามากนะให้ของที่แกแบบ
อื ม
นั้นข้างใน
งั้นเราต้องตอบแทนคุณป้าเรากลับไปดื่มกาแฟคนอีกสามถ้วยดีกว่า
เราเราดื่มไปเยอะแล้วคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราเราดื่มไม่เยอะ
เราดื่มไปเยอะแล้วคุณผู้ชม
เราเก็บไว้เก็บไว้
รังสรรค์เส้นทางอย่างมีลีลา โดย Image Holiday